เอาละครับคนดูวันนี้เราก็จะมาตีเท้านาวีรถสดนะครับสี่คลิกได้ก็คือได้ใส่โอ้กูมันหายเนี่ยทุกวันเฮีย เฮ้ยใจกูเต้นเลยให้กูกลัว เฮ้ยพากูทำเฮียเนี่ยคนดูให้ แต่คลิปมันแตกมันแตกแน่มันแตกแน่เนี่ยมันไปแน่เนี่ยมันลาโลกแน่เลยเนี่ย เฮ้ย อีเหี้ย
A few moments later.
เฮ้ยใจนั่นตืบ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 อยู่นี่เหี้ยหัวใจกูเนี่ย เอ้ยโอ้โห ยี่สิบไลค์ครับกดแล้วกัน <laughs> ยี่สิบไลค์ครับกดแล้วกันนะผมว่าคนดูแม่งยังเยอะคนกดไลค์อย่างน้อยยี่สิบไลค์แล้วกันเว้ยยี่สิบลงยี่สิบไลค์แล้วกันเว้ย ยี่สิบลงยี่สิบไลค์ว่ากันเว้ยเหรอเหรอ เนี่ยตีสี่ร้อยใช้ค่าตีขึ้นไปสี่ร้อย
ไอ้แมว
สี่ร้อยใช่ป่ะสี่ร้อยบวกกับวันนี้ห้าร้อยดูเรียนมาสามร้อยก็เท่ากับเสียห้าร้อยเหมือนเดิม รถเท้านาวีสี่คลิกครับคนดู โอ้โห เฮ้ยอีกสองคลิกสัตว์เฮ้ยไอ้เชี่ยเจ๊ตุบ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 ในใจกูเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ มาดิสัตว์เฮีย กูเอ เฮียนาวีอร้อยเฮีย เฮียรู้ดิ สัตว์ เฮีย